สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทั้งแปรทั้งจำปีจำปานะคะ นอนหาที่นอนที่มันเย็นๆนะคะเนาะ ดูดูดูไม่รู้ว่าจะไปนอนตรงไหนดีมันร้อนมาก ส่วนมีบุญมุดเข้าไปใต้โต๊ะ เห็นแต่ขา ส่วนแปรก็นอนตรงนี้แหละ ปกติแปรก็จะมุดเข้าไปนะ แต่ว่า มีบุญยึดแล้ว มันร้อนมาก ส่วนจำปาไม่มีที่นอน นอนตรงนี้ดีกว่า ก็ มาซื้อสีนะคะเนาะ สีดำนะคะ ย้อมผม ก็จะมีปลากระป๋องด้วยนะคะ เพราะว่ามีบุญก็กินปลากระป๋อง ส่วนปลาทูนั้นเอาไปมันก็เน่าเนาะ กินปลากระป๋องนี่แหละ กินปลากระป๋องนี่แหละง่ายสุด ลองดูหลายๆอย่าง แล้วก็อาหารเม็ดนะคะ นี่นะคะ อาหารเม็ดของมีบุญนะคะ เปลี่ยนยี่ห้อใหม่ลองดู ยาสระผม ทางนี้ก็จะเป็นมาม่าเนาะ เออ ซื้อกะทิไปกล่องหนึ่ง เดี๋ยวหากะทิก่อน นี่เจอแล้ว ซื้อกะทิไปกล่องหนึ่ง แล้วก็สาคู ชูรสหนึ่งถุงนะคะ เพราะว่าชูรสเราก็จำเป็นนะคะ ซื้อชูรสถุงหนึ่งรสดีมีเลย เป็นไงลูกร้อนไหม โอ้โห จำปีจำปา ถึงกับเข้าไปนอนนะคะ ตรงที่ข้างล่างล้างถ้วยล้างจานนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากนะคะ ในห้องมันเปิดพัดลมมันก็ร้อนเนาะ ขนาดแมวกลัวน้ำนะคะ แมวยังอยากอาบน้ำเลย เดี๋ยววันนี้จะอาบน้ำให้มีบุญนะลูกนะ เนาะ เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้ เดี๋ยวแม่ไป รูดของก่อน เดี๋ยวแม่ไปรูดของก่อนเด้อ ไปซื้อหัวอาหารมาให้ก่อนเด้อ ซื้อหัวอาหาร อาหารหมดอีกแล้วนะคะ มีบุญกับจำปานะคะ จำปีจำปาต้องมานอน อยู่ใต้ ล้างถ้วยล้างจาน เพราะว่ามันร้อนนะคะ ขอหลบเข้าไปนอนเย็นๆก่อนนะ จำปีจำปา ร้อนมากเลยลูก โอ้ มีบุญถึงกับไปนอนหลบอยู่ใต้ ล้างจานเนาะมันร้อนมาก จำปาก็ร้อนมากเลยลูกหืม ร้อนไหมลูกหืม ร้อนไหมเอ่ย ร้อนมากละสิหืม ถ้าเจ้าแปรมาเจ้าแปรก็จะมุดเข้าไปในใต้นี้แหละค่ะมัน ทรายมันเปียกนิดหน่อยเนาะมันก็จะเย็นๆนะ จำปาก็นอนด้วยนอนด้วย นอนด้วยนอนด้วย ร้อนร้อนร้อน เข้าไม่หลมนอนนี่ดีกว่า ว่าไง ว่าไงลูกหืม ร้อนมากไหม ซื้อนมนะคะมันไม่อยากเข้าห้องแล้วมันร้อนขนาดนี้มันนอนได้ไง ซื้อนมนะคะเนาะ แล้วก็ ของใช้ที่จำเป็นนะคะ ผงซักผ้า ยาสระผม แล้วก็ปลากระป๋องเนาะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะที่จะเอามาเห็น เอฟ ซี บอกว่ามีน้ำส้มสายชูแล้วก็มีน้ำยาล้างจานหรือว่าผงซักผ้าเนาะผสมแล้วก็เอาไปลด ไล่แมลงเนาะ แล้วก็มีกะทิหนึ่งกล่องนะคะ ดูสิมีอะไรบ้างของใช้ที่จำเป็นอันนี้น้ำนะคะ น้ำแพ็คเอามาไว้ เวลาเอาไปไหว้ พอดีเขาเล่นสงกรานต์ก็เลยเปียกนะคะ นี่อันนี้คืออาหารน้องมีบุญกับน้องจำปานะคะ เนาะ อาหารน้องมีบุญกับน้องจำปา หมดไวนะซื้อมาหนึ่งห่อก็หมดไวมาก เพราะเขากินเก่ง แล้วก็ อันนี้คือ ปิดผมขาวนะคะ แล้วก็ชูรสนะ ชูรสเราก็จะ ขาดไม่ได้นะคะ ปลากระป๋อง ไว้ให้ เผื่อไม่มีกับข้าวเราก็ เอามายำหรือเอามาแกงนะคะ หรือให้น้องมีบุญ เปลี่ยนจากอาหารเม็ด นี่อันนี้น้ำตาลกับสาคูนะคะ โอ้ยร้อนมากๆเลยนะคะ นอนห้องแอร์เหรอ ฮะ นอนห้องแอร์เหรอมีบุญ อาบน้ำไหม อาบไหมน้ำน่ะ เดี๋ยวจะอาบน้ำให้ ว่าไงจำปา ฮะ มันร้อนเนาะนอนในห้องไม่ได้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เนาะ อุ้ยบานหมดหรือยังบานหมดหรือยัง โอ้ใกล้จะบานหมดแล้ว เนาะสีสวยนะคะ มะละกอก็เริ่มโตละ จะเป็นตัวผู้หรือจะเป็นตัวเมียเนาะ ทำไม เดี๋ยวทำไมจ๊ะ ร้อนมากบ่ หืม ร้อนจะนอนไม่ได้บ่
เนาะสีอะไรเนาะ
นี่นะยาชีก็มานะคะ
สีอะไรนะคะต้องต้องทำแบบแบบแนม
ป้าท้ายบ้านก็มาฮะ
มาแล้วมันไม่ที่ของประจำอยู่แล้วจะมามาได้ไง
ต้องทำแบบแนม อ่า
มามาป้าท้ายบ้านช่วยย้อมให้หน่อย
อายอมให้หน่อย
โอ้อย่าเลยอย่าเลยเป็นหวัดอย่างนี้อย่าเลย
<laughs> ลำบากเหรอ
ยี่เอาเองเลย
เออเดี๋ยวขยี้เอาเองนี่อุปกรณ์ของเรานะคะเตรียมพร้อมแล้วนี่
ก็จะมี
แล้วก็แปรงสีฟัน
ดู อุปกรณ์ของประดา
เก่า <laughs>
ย้อมผม
ไม่คือใช้แล้ว
ทิ้งไปเลย
ทิ้งเลยนะเพราะว่าเราเก็บ
อ๋อ
ยุดนี้นะเขา
ไว้มันก็ลืม
อ่า
ยุดเราต้องยอมเองละเมื่อเช้านี้หนูก็
อืม
ใช่
ยอมเองเลยเห็นไหม
เออโอ
เออ
ขยี้ข้ยี้แล้วเอาเอาไว้ให้
ของป้าไทยบ้าน
จริง
นานๆหน่อยนะ
เราย้อมตรงไหนก็ถูกใจตรงนั้นใครย้อมก็ไม่ถูกใจเท่าตัวเราเองหรอก
อืม อ๋อ
ค่อยนะค่อยจะไปค่อยจะไปซื้อใหม่อยู่ค่อยอยากได้อัน
ย่าก็ย้อมบ่
ย้อมค่อยอยากได้สีอ่ะอะไรนะสีแบบ
น้ำตาลน้ำตาลน่ะ
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลเข้มอืมออกแดงๆ
เอาแดงๆหน่อยนะ
อืม
หน่อยแต่ว่ามาย้อมมันเป็นสีดำก็เลยจะได้สีน้ำตาลเข้มอ่ะนะมันเข้มไหม
ของค่อยเห็นไหมสีน้ำตาลนะมันเป็นแบบนี้เลย
ย่าได้น้ำตาลเข้มย่าต้องไปกัดก่อน
บอ
อืม
ให้มันเป็นแดงๆให้มันเป็นน้ำตาลเข้ม
ใช่ต้องกัดก่อน
โอ
กัด้สีผมก่อนมันถึงจะติด
เหรอ
อืม
โอ
ครั้ง้แรกนะ